ที่อันบ้านเฮาอันเพิ่นคือบอกเขาเปียกเส้นน้อยแบบนี้ไปขาย
เสพเอาจริงเนาะ
อืม
เที่ยวงาน
เอออะไรจะบ่มากหรอ
ไม่ใช่เสีย
เพราะว่ามัน
แล้วปีนขึ้นเห็นเอา
มันบ่ค่อยมักได้มันเส้นน้อยนะมักทุกอย่างมักเส้นน้อยสินะ
พระเจ้าก็ไปไข่เอาเรียกไข่
ตอน อันนี้เนาะอันนี้แม่นอัน
หรือว่าเขาเห็นที่บ้านเขา
จะเอาเวียงไปก่อนเนาะ
อันไหน
ตลาดน่ะ
อืม
เป็นห้องเป็นห้อง
เวียงเวียงนะพี่เนาะ
บ่ตีเพื่อเขาเปียกเยี่ยมจะเป็นแบบนี้
บ้านเฮา
อืม
เขาเปียกซอยอ่ะ
ทุกคน ฮอดทานห้องกินแล้วทานประจ
กิน เออบอกอันนั้นนะเขาจะกินข้าวเปียกซัก
ค่ะก็ต้องคนที่สร้างสุดน้อย
ำทานประจำของเขาทุกคนเนาะโอ้รถไล่แล้วทุกคน
ไปจอดถูกนะค้างอันนั้นเข้าถูกนะ
มีคนขับรถซอย
บ่แม่นอันนั้นเด็กเขาเอา เอาก้อนถุงคือเจ้า
มานั่งนี่ นี่เนาะอันนี้ ก็จะมีลาบมีแกงมีเครื่องในเกาเหลาลวกเครื่องในลวกซีนลวกผักสุดเห็นหนาเพิ่นก็ดีใจสิ
บอกเขาได้ที่เป็นแต่ละเซาเนี่ย
แปลง
พยายามให้
เนาะ แกงจะบอช้อปปิ้งของนี่ สินเสื้อน
เอามันซิมอันนั้นกันตีอัน
เมียว
ค่อยอยู่ล่างบอก
เออเจ้าหีล่าง
เออเซ็กรถแล้วไปแล้วไป แล้วมา
เมืองทุกคนมื้อนี้เขาสิไปเอารถไปใส่ปลายไปซื้อแขก
ชิ้นน่ะ
บอ
บอกกับบอกอันนั้น
เอาเข้าไปอุดหนุนที่น้อยหนุ่มเราค่าแต่เสื้อเนาะ
เสื้อ
ผักกระโซดสุดเลยพี่น้อง กรอบๆหัวงอกกรอบกรอบสดๆ คนละ สักปรุงเอาดูไปก่อนละ เอาสักปรุงปรุงยังแน่สีน้ำพอสี
เอาปรุง
สิบมา
เอาเครื่องปรุงมีไหมว่าคือจะเสีย
เอ๊ะเอา เรียนกับท่านแล้ว
ก็กินกับเปียกเอาเฟอร์
เข้าลิ้นไก่
คอยบ่มักเส้นมันละ
ค่อยมากก็
โอ้ยเสื้ออยู่เพื่อเวียงนะ เพื่อตัวเพื่อนแท้บริษัททำไมนะ
ข้าวเอามาอยู่นำดีแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ลิ้นทัน แล้ว เขาลิ้นคอนเทนต์แบบ
ซีมกันด้วยทุกคน
วิ่งวันทุกวันละวันให้ลูกจีนนะแต่ละวัน
โอ้อัตราก่อนเอาอัตรามา
เนื้อปึกหาย
เออค่อยแฮะ ค่อยบ่ใส่คำว่าบ่ใส่ก็แบบเปลี่ยนเอานี่ให้ค่อยสินะ
เราไปว่านั่นเลยบอก
เหนียว
เจ้าก็สิแต้งบอก
ใส่ถั่วงอก เอาผ้ามากินเลยเนาะ
ไม่กิ๊กไปใช่หมอนแม่กิ๊กเด็ก
เราจะมันไปเห็น
แม่กิ๊ก ไปกับไพ่ แม่กิ๊กไปกับไพ่
ไปกับไพ่ มีผักให้กับบ่ คือบ่กินถั่วงอก
ประโยชน์มันเป็นหยังก่อน
บ่มี
นี่ ผัก ตุยๆนี่ มันต่างประเทศเนี่ยจน ได้เฮ็ดรอยย้อนไข่มาถั่วงอกนี่ก็ ทั้งมันรถต่างประเทศคุณ ข้างหน้านะ
ไปซื้อต่างประเทศก็จะมีหารถมือสอง
โอ้บักหลาย พันละพัน ไปบ้านอีแปงให้คำบ่ได้ยังเฮ็ดก็ยักข้าน ใช่
ตัวจะกำมาได้มันเจอตัว ได้ป่ะคนนั้นตัวมันต้อง ใช่มันน่ะเนาะมันกินแล้วต้องอันเนาะ
เหมือนดึงมาขี่รถอันนั้นเจ้านะมันเห็นตัวหนักๆแล้วมันยักไปให้อาสู้นะขี่รถใหญ่มาบานน่ะ
อย่างซ้ำอันแล้วมันไปแง้นบ่ออนไลน์นะ
มันจับไว้นะแปง
มันเชื่องไว้อยู่เด้ เต้ว่ามันกินเบิดเลย
เด็ก
โอเค จบข่าวเดินคนไปเดินทางกันต่อ เกียง เกียงแซะ
หานเหลา